ถ้าเกิดว่าเราดูในตลาดหุ้นของบ้านเราจะพบว่ามีเรื่องของพลังงานซึ่งมาจากฟอสซิลคือพลังงานน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆทีเดียว ดังนั้นการไปผูกและไปวิเคราะห์กับราคาน้ำมันโลกจึงมีความสำคัญมากๆนะครับตอนนี้ไปดูกันบ้างนะครับราคาน้ำมันโลกอยู่ที่ประมาณสัก 37 กว่าๆเหรียญสหรัฐด้วยกันนะครับก่อนหน้านี้คงจำกันได้ต้องบอกแบบนี้ ครั้งใดก็ตามที่ราคาน้ำมันสูง มีความหมายว่าเรื่องของตลาดก็จะเติบโตตามไปด้วย เพราะว่าถือว่าเป็น chunk หรือว่าเป็นสัดส่วนขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ก่อนหน้านี้เคยขึ้นถึงประมาณ 50 มาแล้ว แต่คงจะจำกันได้นะครับว่าช่วงประมาณสักมีนาคมปีที่แล้ว เกิดข้อขัดแย้งระหว่างโอเปกกับทางด้านรัสเซีย ซึ่งก็เป็น 2 ผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ ราคาดิ่งพสุธาไปอยู่ที่ 20 หรือแม้กระทั่งว่าต่ำกว่า 20 เหรียญต่อบาร์เรลกันด้วย แต่ตอนนี้มีแนวโน้มนะครับว่าราคาพลังงานนั้น หรือว่าน้ำมันต่อบาร์เรลจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีความต้องการนอกไปจากนี้นะครับยังมีอีกส่วนคือว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศต่างๆ กันด้วยนะครับทางด้านคุณจักรพงษ์ชเวงศรีผู้อำนวยการอาวุโสของบล.กสิกรไทยบอกแบบนี้ ราคาน้ำมันดิบ crude oil นะครับมีสิทธิ์ที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบระดับ 55 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในช่วงเมษายนนี้นะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้ราคาน้ำมันดีขึ้นในครั้งนี้ เพราะว่าซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก็เป็นประเทศที่ยักษ์ใหญ่ที่สุดในวงการน้ำมัน กำลังจะมีการนะครับจำกัดการผลิตมีความหมายว่า supply ก็จะน้อยลงราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับแต่ทีนี้การที่จะขึ้นไปแตะระดับ 50 กว่าอันนี้มีความท้าทายคงสูงขึ้นสูงเกินไปกว่านั้นไม่ได้ เพราะอีกส่วนหนึ่ง shale oil ที่เขาเรียกกันว่าน้ำมันร่องหิน อาจจะเข้ามาแข่งขัน เพราะฉะนั้นทางด้านของผู้ผลิตน้ำมันจึงจำเป็นที่จะต้องตรึงราคาเอาไว้ ก็การที่จะเกิน 55 อาจจะเป็นสิ่งที่มีความท้าทายกันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่ามันมีความหมายอย่างไรกันบ้างสำหรับคนที่จะลงทุนและก็โฟกัสไปที่sector พลังงานแบบนี้นะครับ บอกแบบนี้ครับสำหรับนักลงทุนที่มีหุ้นอยู่แล้วก็คือหุ้นน้ำมันนะฮะถือต่อไปได้ แต่ถ้าหลังเมษายนไปไม่มีปัจจัยบวกเข้าไปแล้วก็อาจจะพิจารณาในการทำกำไรแล้วก็ขายออกไปก็ได้สำหรับนักลงทุนที่ไม่มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมัน อาจจะต้องเลือกลงทุนแบบนี้นะครับหุ้นเช่นโรงกลั่นน้ำมัน เช่นไทยออยล์ก็คือท็อปนี่แหละฮะแล้วก็ PTT Global Chemical ก็คือ GC นั่นเองนะครับนักวิเคราะห์บัวหลวงระบุแบบนี้ ถึงว่าโควิดจะมีการแพร่ระบาดระลอกที่ 2 แต่มองแบบนี้ว่ามิได้มีการไปกดดันอุปสงค์น้ำมันเหมือนในรอบแรกนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้อีกส่วนกำลังบวกก็คือเศรษฐกิจไทยกำลังจะค่อยๆฟื้นตัวกันด้วยนะครับภาพรวมบอกแบบนี้ยังคงน้ำหนักในการลงทุนกลุ่มพลังงานเป็นแบบ neutral หุ้นเด่นในกลุ่มก็เป็น PTT ธุรกิจแบบต้นน้ำนะครับก็คือ upstream เทียบกับ PTT EP ก็คือสำรวจและผลิตนะครับที่ราคาหุ้นสะท้อนราคาน้ำมันที่ขึ้นไปแล้วด้วย ขณะที่ PTT เองยังมีปัจจัยบวกจากกำไรที่เติบโตจากทุกหน่วยธุรกิจ นอกจากนี้มองว่าท็อปก็คืออันนี้เป็นโรงกลั่นไทยออยล์นะฮะจะได้ประโยชน์จากทางตรงจากค่าการนะครับการกลั่นดีเซล ปกติเศรษฐกิจฟื้นเมื่อไหร่ดีเซล ซึ่งใช้ในภาคขนส่งกันใหญ่โตเนี่ยนะครับแล้วก็ภาคการผลิตนี้ก็จะขึ้นมาด้วยยังไงก็ตามนะครับแนะนำขายสำหรับบ้านปู เพราะราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นมาสะท้อนปัจจัยบวกทั้งหมดคือรวมเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ